ทำความรู้จักปิงลี่ เฟมัส ทัพหน้าวันกระเทยผ่านศึกไทยฟิลิปปินส์ สุขุมวิท สิบเอ็ด ดีกรีนางงาม ล่าสุดลาปาเชโก นางงามข้ามเพศจากฟิลิปปินส์เคลื่อนไหวถึงคนไทย หลังจากเกิดเรื่องบาดหมาง พี่กระเทยไทยสองคนได้ถูกกระเทยประเทศดังกล่าวกว่า ยี่สิบ คนรุมทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บ แถมขโมยทรัพย์สินมีค่าไปด้วย เรียกได้ว่ามาหยามกันถึงถิ่น พี่กระเทยไทยก็เลยยอมไม่ได้ จึงได้โพสต์ข้อความร่วมมือกับพี่น้องกระเทยให้มารวมตัวกันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด จนเกิดเป็นจราจรกัน และหนึ่งในผู้นำทัพแนวหน้าคือปิงลี่ เฟมัส ที่มาช่วยคุมเชิงไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลายปิงลี่ เฟมัส หรือลาพิษวงศ์ทวี ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พื้นเพเป็นชาวเมืองเพชรบูรณ์ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ และอินฟลูเอนเซอร์ เน็ตไอดอล พี่กระเทยที่โด่งดังในโลกโซเชียล เคยปรากฏตัวตามในรายการดัง และเพื่อนของแก๊งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มิกเฉลิมศรี จากแก๊งหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา นอกจากนี้ยังมีดีกรีเป็นนางงาม เจ้าของตำแหน่งมิสขี้เมาในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยซึ่งเจ้าตัวนั้นเคยเป็นนักมวยมาก่อน โดยสาเหตุที่เริ่มต้นในสายนี้ เนื่องจากตอนเด็กๆ เป็นกระเทยแล้วโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งบ่อย ลูกพี่ลูกน้องเลยจับให้ไปเรียนต่อยมวย จนกลายเป็นทักษะที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด กลายเป็นวาระแห่งชาติของพี่น้องชาวกระเทย จนล่าสุดในโลกโซเชียล ได้สถาปนาให้วันที่ สี่ มีนาคม เป็นวันกระเทยผ่านศึก โดยสน.ลุมพินีได้เข้ามาระงับเหตุ และเชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปเจรจากันที่สน.แต่ก็ไม่วายเกิดการแจกขนมตุ๊บตับกันอีกรอบ สำหรับระยะเวลาในการทำศึกตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกินเวลายาวนานเกือบหนึ่งวันเต็ม และมาจบลงในวันที่ ห้า มีนาคม โดยมีรายงานว่าหลังจบศึกพี่กระเทยฟิลิปปินส์ได้ขนของเตรียมเดินทางออกนอกประเทศ และขอความช่วยเหลือจากสถานทูตฟิลิปปินส์ โดยอ้างว่าได้ถูกกระเทยไทยรุมทำร้ายร่างกายอีกด้วย อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไป และดูเหมือนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะกลายเป็นไวรัลระดับโลก เมื่อลาปาเชโก เจ้าของตำแหน่ง Miss International Queen Philippines สองพันยี่สิบสาม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้ โดยจุดเริ่มต้นนั้น เนื่องจากแฟนๆ ได้เข้าไปคอมเมนต์ ถามนางงามฟิลิปปินส์ทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งเธอก็ได้ตอบด้วยความสัตย์จริงว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ต้องสอบถามเรื่องราวจากเพื่อนคนไทยก่อน จากนั้นลาปาเชโกก็ได้กลับมาตอบคำถามที่ยังค้างคาใจแฟนๆ ผ่านทางช่องทาง TikTok โดยได้เผยหลังจากทราบเหตุการณ์ทั้งหมด โดยเธอได้บอกว่าเธอไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ และไม่ควรเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เพราะเป็นประสบการณ์ส่วนตัว คนไทยเป็นคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมา และล่าสุดแอนโทเนียโพซิล รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สในปี สองพัน พันยี่สิบสาม ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ว่า จริงๆ แอนไม่รู้เรื่องเต็มที่ และไม่รู้แบบจริงจังด้วย เพราะแอนพยายามอ่านแต่อ่านไม่ออก แต่แอนแค่รู้ว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง แม้แต่ที่เราจะอยู่ในเวลาที่คนอื่นไม่เคารพเรา มันไม่ได้แปลว่าเราต้องรุนแรงกับเขา ทุกวันนี้ในชีวิตเราจะมีคนไม่เห็นตรงกับเรา ไม่ชอบเรา แอนรู้ว่าตอนที่แอนเป็นนางงาม หลายคนไม่ชอบแอน แต่เราเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้ การร่วมแรงร่วมใจกันเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องไม่ใช่ความรุนแรง พวกพี่เขาเก่งนะคะ แต่แอนไม่ support ความรุนแรง แอนมองเห็นถึงความเป็น unity ของพี่กระเทย ว่าเราอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันในบางเรื่อง แต่พอมีเรื่องราวเกี่ยวกับ identity การ respect ของประเทศเรา ทุกคนก็ยังยืนข้างช่วยเหลือกันได้